โอ้ ดูแบบเหมือนเป็นแบบ space space อย่างนี้เลยนะ เนี่ยป้าเห็นมันเป็นลูกอะไรอะแบตเตอรี่ผลไม้นี่เขาบอก
เฮ้ย นี่
เฮ้ยนี่มาแล้วนี่
Bm and Porsche.
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เรามาอยู่กันที่
ท้องฟ้าจำลองเลยค่ะ
เฮ้ยท้องฟ้าจำลองเลยนะครับนี่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะครับซึ่งอันเนี้ย เรายังไม่เคยมานะแต่จริงๆป๊าป๊ากับมาเคยมาเมื่อสมัยเนี่ยอายุเท่าพวกหนูอะครับ
ใช่ อ่า
มาทัศนศึกษา
ใช่
เด็กๆนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาอีกเลย เออแต่จริงๆอันเนี้ยอยู่ใกล้ๆโรงเรียน พี่เบมน้องวอเช่น้องเบลลี่นะแต่เราก็ไม่ได้เคยแวะมานี่แล้วตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆนะ เด็กๆมาเพียบเลยครับนี่ท้องฟ้าจำลองนะครับศูนย์การเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์นะโอเคไปหมอม้ามีจองตั๋วมาก่อนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับอ่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับผม นี่ตอนนี้เราเข้ามาด้านในตัวอาคารแล้วครับโอ้ ดูแบบเหมือนเป็นแบบ space space อย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่
อ่านี้หมอม้าจองตั๋วมาล่วงหน้านะครับผ่านผ่านเว็บเนาะ
ใช่ ใช่
และคนละเท่าไหร่ครับ
ถ้าผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กอะสามสิบ
ผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กสามสิบ
ใช่
แล้วมันจะมีอะไรสองฝั่งด้วยใช่ไหม
สองฝั่งท่านนิทรรศการก็เหมือนกันสามสิบกับห้าสิบ นะแล้วก็ฝั่งนู้นน่ะคือดูดาวนะก็สามสิบห้าสิบเหมือนกัน
อ๋อฝั่งนู้นเป็นโซนดูดาวฝั่งนี้เป็นนิทรรศการ
ใช่ ใช่
เด็ก เด็กสามสิบ
เด็กสามสิบไอ้ใช่สามถึงสิบเจ็ดขวบ
ผู้ใหญ่ห้าสิบ อ่าหรือว่าใครจะมาซื้อ
อ่า คือหน้างาน
อ่าซื้อตั๋วทางเข้าตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันมีเต็มด้วยนะเขาขายเป็นรอบๆนะครับเขาปิดกี่โมงนะ
ใช่ เปิดเก้าปิดสี่โมงเย็น
เปิดเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น อ่าโอเคไปแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าทางไหนก่อนครับ
แล้วนิทรรศการก่อน
อ่าเดี๋ยวเรามาเที่ยวโซนนิทรรศการกันก่อนนะครับไป นี่ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาเดินเล่นโซน นิทรรศการก่อนนะ เขาจะมีโซนที่แบบว่าให้เด็กๆเล่นด้วยนะ
ใช่ใช่
คือเราต้องมารอรับตั๋วตามรอบเวลาเขานะ
โซนนู้นนะเห็นไหมคะ
อ่าโซนอะไรโทเปียโทเปียครับ
เนี่ย ใช่ใช่ฝั่งนู้นน่ะ
แต่ว่าวันนี้เด็กเยอะมาก ซึ่ง
ไม่น่าเชื่อนะ
เออซึ่งอาจจะแบบว่าไม่ได้เล่นกันครบนะ
ถ้าเป็นอ๋อ
เพราะว่าจำนวนปริมาณคนเยอะมากเลยครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าโซน Space and Time ก่อนนะ
มีทั้งหมดห้าโซนนะลูก
โหในนี้มีห้าโซนเลยนะ โอ้เข้ามาในแบบอวกาศแล้วครับ เฮ้ยมียานอวกาศด้วยอ่ะ อย่างเท่ มีให้เล่นให้นั่งได้นะ มีรอบเวลาครับ มีจำกัดความสูงด้วยนะ อ่าเขาเปิดให้เล่นได้นะครับนี่ยานอวกาศ
อ่า
นี่เป็นการบอกช่วงเวลาอายุใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ มีเป็นวัยนะตามอายุนะครับ หนึ่งถึงแปด หกสิบนี้วัยชราขึ้นไปแล้วนะ หุยเวลาและสิ่งมีชีวิตในโลก นี่มีช้างแมมมอสด้วย
โอเช่โอเช่
อ๋อนี่โลกยุคใหม่แล้วนะ มหายุคซีโนโซอิก อันนี้อันนี้ยุคไดโนเสาร์ครับ มหายุคมีโซโซอิกนี่ยุคไดโนเสาร์ครองโลก หุย นี่อะไรข้างล่าง
ข้างล่างอะไร
มหายุคพาลีโอโซอิกการเติบโตอย่างรวดเร็วของสิ่งมีชีวิตต่างๆอ่าอันนี้จะเป็นแบบเหมือนอยู่ในน้ำในทะเลนะเบลลี่ นี่ข้างล่างครับ มหายุคพีแคมเบียส การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรงและการเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตอย่างช้าๆโอ้
ใช่ เนี่ยสองล้านปีก่อนแล้วจะหน้าตาอย่างนี้นะคะ
สองล้านปีก่อนอ๋อเป็นมนุษย์แบบมนุษย์ลิง
ใช่
นี่
อ่า
อันนี้ต้นกำเนิดของของคนใช่ไหมครับ
ใช่
มนุษย์ลิง เนี่ยถัดมาเรื่อยๆอ่ะ อ๋อมันเป็นเป็นแบบวนตามมาตามเส้นเรื่อยๆนะ
สร้างมาเป็นพันพันปีเห็นไหมหนึ่ง
นี่มีพีระมิด
ปีเลย
หนึ่ง ดูอันนี้สิ
อ๋อนี่ จินซีฮ่องเต้นี่พระเยซูด้วยครับ
อันนี้กำแพงเมืองจีน
เฮ้ยมีกำแพงเมืองจีนด้วย
อันนี้ไทยไทย
อ๋อนี่มันเป็นไปตามกาลเวลานะก็คือจุดเริ่มต้นนะครับมนุษย์หินแล้วก็ มาเรื่อยๆนะ
อันนี้เหรอเอา
ไหนเริ่มเล่นครับอันนี้คืออะไรครับ
อ่า
เฮ้ยเขาให้เล่นหน้าจอได้ด้วยนะ
อืม
มีเลือกตัวละครด้วย อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้นักบินนักบิน
เอาจนไง
เอาเอาขโมยแล้ว
คุณจะขโมยอยู่หรือไม่
คุณจะขโมยหรือไม่อ๋อ คือแบบให้ตอบคำถามเกี่ยวกับตัวละครนั้นๆนะ เนี่ยการเดินทางของชีวิต พี่ Bm เลือกเป็นขโมยเขาก็ตอบคำถามพวกนี้นะ อ่านี่เห็นป่ะเกี่ยวกับการลักขโมย
เอาจะเล่น
ถ้าเราเลือกตัวละครแบบไหนคำถามก็จะมาแบบประมาณนั้นนะครับ นี่ Porsche เบลลี่มันเลือกเป็นนักบินอวกาศ นี่คำถามอะไรเนี่ยต้องอ่านคำถามด้วยนะ
อ่า
คุณทำงานในอาชีพนักบินอวกาศด้วยความรู้สึกอย่างไร นี่ก็จะมีคำตอบ
ตอบอะไร
มุ่งหวังและการมุ่งหวังจะค้นพบความรู้จากดินแดนที่ห่างไกล ซึ่งอาจจะสามารถนำไปสู่ความเข้าใจธรรมชาติเพื่อประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ หรือ มุ่งหวังเพื่อชื่อเสียงของตนเองและการได้รับงบประมาณสนับสนุนนี่เลยครับเราต้องการเงิน
ใช่เหรอตลกนี้ไม่จริงนะ
เรามุ่งหวังเพื่อที่จะได้เงินครับ
เอ้ย
นี่เราเราต้องต่อแต่
ภารกิจสอง ภารกิจสองไปไม่ได้นะภารกิจสองเลยค่ะ
นี่เราเข้ามาตรง การการอวกาศ โซนดวงดาวแล้วนะ นี่เขาจะมีหูฟังให้น้องๆเด็กๆได้ฟังด้วยนะครับ อ่าน่าจะเป็นการฟังแบบภาคบรรยาย
ทำสอง
โอ้นี่ความโค้งความโค้งงอของอวกาศ นี่โลกเราอยู่นี่
ทำไมโลกเราเป็นสีแบบนั้น
อ่าโลกเราจะเป็นสีฟ้าๆเขียวๆอะครับ
เพราะเรามีต้นไม้ภูเขาอะไรไหน
ดาวเสาร์ใหญ่มากเลยนะ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสใหญ่กว่าดาวเสาร์
นี่ดูอันนี้ความร้อนแรงครับดวงอาทิตย์ การกำเนิดของจักรวาล Porsche โหเขากำเนิดยังไงอ่ะเขามีให้เรานั่งดูนะ
ได้ดูดูเลย
โอ
ว้าว
้
ดาวเคราะห์บริวารต่างๆรวมถึงโลกของเรา
อ่าเราต้องนั่งฟังคำบรรยายไปด้วยนะ นี่เราออกมาด้านนอกนะตรงนี้จะเป็นการโชว์พวก ดาวเทียมเนาะ
อ๋อที่ดูอวกาศใช่ป่ะ
ใช่ใช่ที่เขาขึ้นไป บนอวกาศแล้วก็ฉายภาพอะไรลงมาให้เราอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะมีชื่อยานต่างๆนะ ชื่อจานดาวเทียมต่างๆพวกนี้
เลคาเชส
เนี่ย เออ โหมีเยอะมากเลย Porsche เนี่ยอ่าเรายกตัวอย่างอันนี้ไอโคนอสเป็นดาวดาวดาวเทียมรายละเอียดสูงมากสามารถบันทึกภาพวัตถุที่มีขนาดตั้งแต่หนึ่งเมตรโอ้ ข้อมูลภาพมีราคาค่อนข้างสูงและมีขนาดใหญ่ทำให้ต้องเคลื่อนคอมพิวเตอร์ประมวล ผลที่มีความประสิทธิภาพสูง โอ้ เนี่ยครับที่เขาที่เราดู Google Map ก็คือมาจากดาวเทียมพวกนี้นะ ส่งสัญญาณภาพมาครับ อ่าเนี่ยเราดู Google Map Google Earth อะไรพวกนี้ครับเป็นเครื่องพวกนี้หมดเลย นี่พี่เบมกำลังเล่นอะไรอยู่ครับ โอ้นี่มันต่อแบบตัวต่อใช่ไหม อันนี้ต่อทะเลนะทะเลมีเกาะมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ นี่ด้านนี้เบลลี่ก็เล่นอยู่ อ่ามันจะมีให้เด็กๆได้เล่นโอ้โห หลากหลายแบบมากเบลลี่ คือให้เราต่อได้หลากหลายแบบมากเลย นี่ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสามแล้วนะครับ อ่ามันจะเป็นแบบนิทรรศการนะ ไฟฟ้าธรรมชาติอ๋อฟ้าร้องฟ้าผ่านี่ ขอเกี่ยวกับแสงไฟฟ้านะพวกนี้
กดดูดิกดดูดิมีไฟออกมาไหมกดดูดิ ว้า ว
อุ้ย
อ๋ออีกชิ้นว้าวมีไฟด้วย
อ่าเหมือนเราเปิดสวิตช์ไฟแหละครับ หลอดไฟของเอดิสัน
อ่า
นี่อันนี้ลองกดดูหน่อยครับพี่เบม อุ้ย เนี่ยป้าเห็นมันเป็นลูกอะไรอ่ะแบตเตอรี่ผลไม้เนี่ยเขาบอกมันเป็นเหมือนผลเลมอนนะ ไหนขออ่านนิดนึงครับ นักนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียนได้สร้าง ได้สร้างเซลล์ไฟฟ้าเคมีขึ้นเป็นครั้งแรกเรียกว่า Voltaic Fire อ๋อคำว่าโวลโวลนี้ เป็นคำที่เขาตั้งขึ้นมานี้หรือเปล่าครับ ถือเป็นแบตเตอรี่ก้อนแรกของโลกและปรับปรุงพัฒนาต่อเป็นเซลล์ไฟฟ้าอย่างง่าย เรียกว่า Voltaic Cell อ่านี่นี่เขาใช้ผลไม้มาเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้อะ ว้าวเจ๋งมาก อ่าห้องนี้จะเป็นแบบโซนไฟฟ้าหมดเลยนะ ชั้นสามนะครับ
หมุนแล้วมีไฟขึ้นไหม นี่นี่นู่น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  นั่นอ่า
อ๋อพี่เบมหมุนแล้วตัวหุ่นยนต์จะเดินนี่
อ่า
เหมือนเครื่องปั่นไฟอ่ะ
อ่า
อ่าน่าจะประมาณว่าเครื่องปั่นไฟนี่แหละครับอ๋อนี่ไฟโซลาร์เซลล์ครับนี่ ขอเขาให้เอาไฟโทรศัพท์ส่องนะ
เห็นไหม
นี่ลองใช้ไฟโทรศัพท์ส่อง ขอมามาส่องไปที่แผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
อ่า
แล้วไฟตรงนี้ก็จะติดขึ้นมานะ
เป็นเป็นลองดู
ไหนไหนส่องอันนี้ก่อนเอาอีกทีหนึ่ง
เห็นไหม
อ่านี่นี่นี่ มันจะมีตามจุดนะอ่าเขาจะมีให้เราส่อง
ตา
โอ้นี่นี่ไฟตาตัว ตัวอวกาศติด
อันนี้อะไร
นี่อะไรติดครับ
อะไร อะไร
รอประมาณสิบวิ
ให้มีเสียง
อ๋ออันนี้มีเสียงไหนอันบนครับนี่นี่อันบน มันจะมีไฟอันนี้เปล่าเนี่ย พี่เบมส่องได้ไหมครับ
เฮ้ย นี่
เฮ้ยนี่มาแล้วนี่ เออเหมือนไฟลูกแก้วแม่มด นี่นี่นี่ มีเสียงด้วยนะ นี่ที่พี่เบมส่อง นี่ตรงนี้จะเป็นแหล่งผลิตโรงงานไฟฟ้านะ อ่ามันจะมีหลากหลายรูปแบบเลยครับอันนี้เป็น โรงงานพลังงานความร้อนนี่โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนหรือ โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด อ๋ออันนี้เป็นโรงงานแบบ ใช้ความร้อนนะครับเป็นโรงงานถ่านหิน นี่อันนี้ก็เป็นพลังงานความร้อนเหมือนกัน นี่เขาให้เราแตะแตะได้นะแล้วเขาก็จะเล่นนะครับ อ่าเนี่ย กำเนิดไฟฟ้าแล้วก็ส่งมาเป็นไฟฟ้าบ้านให้เราเนี่ยครับ นี่ อันนี้โรงโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำอ่านี่พลังงานน้ำก็จะเป็นแบบตามเขื่อนนะ นี่ ใช้น้ำผลิตกระแสไฟฟ้านะครับนี่ นี่อันนี้โรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ นี่แล้วใช้พลังงานลมนะนี่ใช้เป็นกังหันนะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนี่ใช้กังหัน นี่อันนี้ใหญ่สุดเลยครับโรงงานโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นี่ โอ้ มาเดี๋ยวให้พี่ Bm ทดสอบนี่ทดสอบไฟฟ้าช็อต กล่องวัดใจ
ใช่ไหม เออมันแบบ
แรงไหม
มันไฟมันแค่แบบสั่นๆใช่ใช่
มันต้องจับสองมือเหรอ ถ้ามือเดียวไม่ได้ใช่ไหม มันน่าจะมีปล่อย
มันเหมือนมือชาเหมือนมือชา
อ่าปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆมาแหละครับไม่ได้ถึงกับแรงมากเด็กๆเล่นได้
เออ
ไปเดี๋ยวเราจะไปโซนฝั่งดูดาวแล้วใช่ไหมครับแต่เนี้ยตอนนี้เขามีให้ต่อแถวนี่นะ
ใช่ใช่ ใช่เพื่อที่จะไปเล่นโซนนี้นะ
อ๋อต่อแถวรับบัตรใช่ไหมครับเพื่อที่จะไปเข้าโซน
ใช่
Science topia นะ
ใช่
คล้ายๆเหมือนเล่นฮาร์เบอร์แลนด์นะ
อ่า
อ่าแต่ว่ามันจะเป็นแบบปีนปีนขึ้นเดินขึ้นเดินลงเฉยๆจะไม่ได้เป็นแบบสไลเดอร์นะ
อ่า
<coughs> แต่เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นใช่ไหม
มีมีสไลเดอร์นิดนึงของเด็กเล็กนิดนึง
ไปเดี๋ยวเราค่อยไป เดี๋ยวเราค่อยมา
ใช่
เพราะว่าเราจะไปโซนฝั่งดูดาวก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาต่อแถวรอบอื่นเนาะ ไปครับ โอ้ว้าวนี่เราเข้ามาฝั่งโซนดูดาวแล้วครับ เหมือนจะเข้าโรงหนังเลยอ่ะ โอ้ เหมือนโรงหนังเลยครับ อ่าแต่เป็นแบบที่นั่งล้อมรอบนะนี่ข้างบนเป็นแบบดูอวกาศ โอ้โหสุดยอดเอานั่งไหนครับ ไปเราได้ที่นั่งแล้ว โอ้ สวยมากเลยเนาะเหมือนดูดาวจริงๆเลย Porsche เออสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยนี่เขาเปลี่ยนสีอีกแล้ว นี่ตอนนี้เราออกมาจากที่ดูดาวแล้วนะครับตะกี้ดูดาวอ่ะสวยมากเลยนะเออที่นั่งเขาเยอะนะครับแนะนำให้มาดูนะแล้วก็เขาจะมีบรรยายให้ความรู้ต่างๆเรื่องดวงดาว มีกลุ่มดาวอะไรบ้างครับแมงป่องกลุ่มดาวนายพรานนะโอ้โหหลากหลายมาก นี่แล้วตอนนี้เรามาอยู่ด้านนอกครับนี่เขามีเอาเครื่องบินแบบ
จริง
ของเก่านะอ่าน่าจะเป็นของจริงนะครับมาตั้งโชว์ไว้ด้วย นี่เครื่องบินทหารนะ อ่ามีหลายลำเลยครับลำเล็กลำใหญ่ ตอนนี้มามาไปต่อคิวรอเอาบัตรนี่นะที่จะเข้าไป Science topia นี่ด้านนอกเขาจะมีร้านค้าด้วยนะ อ่าเผื่อให้เด็กๆมาซื้อได้ครับ นี่ตอนนี้มาม่ากับน้องๆเข้าไปด้านในแล้วครับพอดีมาม่าได้ตั๋วมาสี่ใบนะ นี่ฮะมาพาน้องๆเข้าไปเล่น มันก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆฮาร์เบอร์แลนด์เล็กๆนะ แล้วก็มีสไลเดอร์เล็กๆอยู่ตรงนู้นนะครับ ให้น้องๆได้วิ่งเล่นกันเด็กๆนี่ จะมีด้านในอีกนะ อ่าเดี๋ยวให้น้องๆเล่นก่อนนะครับ
ให้เวลาผ่านไปช้าลงเมื่อเทียบกับในโลกทำให้ผมกับน้องแฮม
นี่เดี๋ยวให้น้องๆไปขึ้นยานอวกาศแล้วครับ เฮ้ยได้นั่งแล้วครับไปอวกาศเลย
มีอายุต่างกันนั่นเองครับวันนี้การเดินทาง
ไปขึ้นยานขึ้นยาน
สอง หนึ่ง
เป็นไงสนุกไหมครับ โยกเยกเลยใช่ไหมโยกเยก
โยกโยกโยก
<laughs>
ตอนเล่นมันจะสั่นๆอ่ะ
โยก
อ่ามันจะสั่นๆแล้วก็โยกโยกเหมือนบินขึ้นไปบนอวกาศเลย ไปเดี๋ยวเราออกแล้วครับ นี่ตกเย็นคนน้อยแล้ว นี่วันนี้เราก็ได้เที่ยวท้องฟ้าจำลองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่านี่ก็เหมาะกับให้เด็กๆมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะ Science นะครับ นี่เราก็ให้เด็กๆได้ร่วมเล่นสนุกสนุกอะไรหลายๆอย่างนะ โอเคไปเดี๋ยววันนี้เราขอตัวกลับไปพักผ่อนกันแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย